กิจกรรมแจก skin ทำยังไง และมีรางวัลอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะสำหรับรางวัลนะคะจะมีทั้งหมดอยู่ 12 skin ตัวแรกจะเป็น skin พี่อาริกเตอร์นะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของน้องเทลแอนนานะคะ เป็น skin จิ้งจอกก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ที่จะแจกฟรี ในส่วน skin ถัดมานะคะ ก็จะเป็น skin ของน้องคาเฟนี่นะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ เป็นซากุระซังนะคะ ก็ skin นี้ก็มาแจกหลายรอบนะพี่หญิงว่า skin ถัดมานะคะ ก็จะเป็น skin ของพี่คิวเลนของเรานะคะ เป็นคนหล่อในมุมมืดก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็น skin ของพี่มาลอดนะคะ เป็นหุ่นยนต์ร่างยักษ์ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ นี่ทุกคนดูดิโอ้โหโคตรอลังการอะ skin นี้ แต่ว่า skin นี้นะคะ เคยมาแจกแล้วนะรอบหนึ่งถ้าพี่หญิงจำไม่ผิด ถัดมาก็จะเป็น skin ของคุณแม่รอเรียวทุกคนรู้แฟนคลับรู้ skin นี้วกวนกันมาหลายรอบมาใครที่ยังไม่ได้ก็รอได้เลย มาในส่วนตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็น skin ของลิลิน่านะคะ เป็น skin ดอกบัว ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ถัดมาไวโอเลตนะคะ ซึ่ง skin นี้ <laughs> มาหลายรอบมากในปีหนึ่งอ่ะทุกคน ใครที่พลาดก็รอกันได้เลย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น skin พี่ลิงของเรานะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ ที่เอามาแจกฟรี skin นี้นะคะ ร่างแยกบอกเลยว่าชัดมาก แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นไอรีไอใจนะคะ เป็นซากุระเหมือนกัน มาในธีมเดียวกันกับของคาเฟนี่นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ที่นำมาแจกให้แก่ทุกคน ถัดมาก็จะเป็นหนูน้อยกริกซี่ของเรานะคะ มาในธีมชุดว่ายน้ำนะคะ ซึ่ง skin นี้ก็หมุนวนผลัดเปลี่ยนก็เยอะอยู่นะแม่ แล้วตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นพี่ยอนของเรานะคะ นี้เป็น skin สุดท้ายที่แจกฟรีนี่โคตรจะหล่ออ่ะเดี๋ยวมาฟังดีกว่ากฎกติกาว่าเป็นยังไงกันบ้าง มันจะมีอยู่ 2 ช่องทางนะคะที่ให้ร่วมสนุกคือ Facebook แล้วก็ TikTok ให้น้องๆนะคะโพสต์ 2 ช่องทางไปเลย เพราะว่านะคะใน Facebook ก็ส่วนของ Facebook TikTok ก็ส่วนของ TikTok จะมีทั้งหมด 14 รางวัลนะคะ ระยะเวลาตั้งแต่ 10 กุมภาถึง 19 กุมภา66 กติกาก็คือ 1 นะคะ โพสต์ช็อตรั่วๆพลาดๆอ่ะทุกคนฟังพี่หญิงนะ พี่หญิงเคยได้กิจกรรมนี้ ใช้ trick หนึ่งเลยเราต้องหาช็อตรั่วๆของตัวเองช็อตไหนที่คิดว่ารั่วแบบว่าเราจะ last dark ให้ได้ หรือว่าเราเกือบจะถึงบ้านและตุยประมาณนี้แบบรั่วๆไปเลย อันดับที่ 2 คือที่หลายคนพลาด อย่าใช้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์โอเคไหม พวกเพลงอ่ะไม่ต้องเอามาไปหา sound ไหนก็ได้อ่ะที่ไม่ติดลิขสิทธิ์สามารถ search ได้ใน YouTube ไม่งั้น GM จะตัดสิทธิ์ในทันที ซึ่งหลายคนมองข้ามข้อนี้ไปทำให้ไม่ได้รางวัล แล้วก็อย่าลืมนะคะโพสต์ลงเมื่อเราโพสต์ลง Facebook นะคะ ต้องมีคำว่าช็อตนี้พลาดตรงไหนในรูปหรือวิดีโอ พูดง่ายๆก็คือให้เราใส่ซับมาแหละตัวเองประมาณนั้น ให้มันมีคำว่าช็อตนี้พลาดตรงไหนประมาณนั้นแหละ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดแฮชแท็กให้ถูกต้องด้วย บางคนนะคะ GM บอกว่าถูกต้องแต่ว่าไม่ได้รางวัลเพราะว่าไม่ได้ใส่แฮชแท็กหรือว่าใส่แฮชแท็กผิด แล้วก็ระบุ Open ID ไว้ในแคปชั่นด้วย แล้วก็ในส่วนของ TikTok พี่หญิงไม่ได้คาดหวังนะ เพราะว่าคนเล่นกิจกรรมนี้เยอะมากในส่วนของ TikTok ก็เหมือนกันนะคะ 1. อัดคลิปรั่วๆของตัวเอง โพสต์ลง TikTok นะคะ ไม่เกิน 60 วินาที แล้วก็เราต้องใช้แผ่นเสียงด้วยนะ โอเคป้าแผ่นเสียงของอันนี้ที่เขากำหนดมาแล้วก็ติดแฮชแท็กให้ถูกต้อง แล้วก็ระบุ Open ID ไว้ในแคปชั่น ซึ่งใน TikTok ก็จะแจกเหมือนกันนะคะ เป็น 14 รางวัล ใน Facebook 14 รางวัล ซึ่งเราต้องทำให้ครบถ้วนทุกขั้นตอน แต่พี่หญิงว่าใน Facebook มีโอกาสได้กว่า TikTok บางคนก็อาจจะใส่ Open ID ผิดนี่เลยค่ะ กดตรงตั้งค่านะคะ เราก็จะเห็น Open ID ตรงนี้ให้เรากดค่ะ ก็จะเป็นตัวเลขล้วนแบบนี้อย่าลืมก๊อปไปใส่ในแคปชั่นที่เราโพสต์ด้วยนะ โอเคค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลในกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะคะ อย่าลืมแท็กเพื่อนหรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะ เพราะว่าคลิปนี้อ่ะพี่หญิงบอก trick ในการได้ skin เลยนะ ถ้าทำตามครบที่พี่หญิงบอกอ่ะแน่นอนมีสิทธิ์ได้ skin กว่าเพื่อนๆจ้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า